เดินอะไรเนี่ยซุ่มซ่ามชะมัดเลย
ไม่เป็นไรค่ะฉันเก็บเอง อ้าวพี่นุ่น บังเอิญจังเลยอ่ะ
ไอ้ดีใจจังเลยอ่ะที่ได้เจอ เรานี่ใครเหรอ
อ๋อนี่พี่เฟิร์สแฟนฉันเองตอนนี้เขากำลังเรียนต่อโทอยู่แต่ว่าถ้าเขาเรียนจบเมื่อไหร่เนี่ย เราจะแต่งงานกันน่ะ เออเดี๋ยวยังไงฉันต้องพาพี่เขาไปซื้อโน้ตบุ๊กเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
อืมไว้เจอกัน
มาค่ะพี่เฟิร์ส
นี่สินะ สาเหตุที่ลาออกจากงาน น่าเสียดายจัง คนเก่งๆกำลังจะเลื่อนตำแหน่งแท้ๆ
พี่เฟิร์ส พี่คะฉันเอาเครื่องนี้ค่ะ
ได้ครับ
จะดีเหรอ ราคามันแพงมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกก็พี่อยากได้เครื่องนี้ไม่ใช่หรอเดี๋ยวฉันซื้อให้ เออพี่คะเดี๋ยวฉันขอเป็นสแกนจ่ายครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นรูดบัตรเครดิตครึ่งหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้เธอซื้อโน้ตบุ๊กให้พี่แล้ว งั้นเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวเธอแทนแล้วกันนะ อยากกินอะไรล่ะ
ฉันอยากกินชาบู
อืม ได้สิ เดี๋ยวได้ของกันเนี่ย เราไปกินชาบูกันนะ
กินข้าวให้อร่อยนะพี่เฟิร์ส
ขอบคุณมากๆเลยนะที่เอาข้าวมาให้พี่อ่ะ เธอนี่มันน่ารักจริงๆเลย
เครื่องดื่มที่สั่งได้แล้วค่ะ คุณลูกค้าคะ ปล่อยมือฉันด้วยค่ะ
จะรีบไปไหนแล้ว
ปล่อยมือฉันเถอะค่ะคุณลูกค้า
เฮ้ย นี่เธอกล้าขัดใจใช่เหรอ แค่จับมือนิดหน่อยเนี่ยเธอเป็นห่วงไม่ได้
แต่คุณลูกค้าเป็นคนลวนลามฉันนะคะ
เธอคงเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่เพิ่งมาทำงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยคะ
รู้ไหม ว่าฉันกำลังจะเซ็นสัญญาร่วมมือกับเจ้าของร้านนี้ อีกหน่อยฉันก็จะเป็นเจ้านายเธอเหมือนกัน
แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะทำแบบนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ขอโทษฉันในสิ่งที่คุณทำไป ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเจ้าของร้านค่ะ
เธอจะกล้าลองดีกับฉันเหรอ ก็ลองดูไหมล่ะ ว่าถ้าฉันไปบอกคุณวิกกี้ให้ไล่เธอออก กับเธอไปแจ้งเรื่องที่ฉันทำเนี่ย คุณวิกกี้เขาจะเชื่อใคร
ฉันคิดว่าคุณวิกกี้เนี่ยน่าจะเชื่อในสิ่งที่พนักงานคนนี้แจ้งนะคะ
เธอเป็นใครไม่ทราบ
ไม่ต้องห่วงนะไอซ์ร้านเนี้ยมีกล้องวงจรปิด เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย จะได้รู้ว่าใครเป็นคนก่อเรื่อง ก่อนคุณจะหนีไป คุณไม่คิดจะขอโทษน้องสาวของฉันเลยเหรอคะ
ฉันไม่ได้จะหนีซะหน่อย ฉันมีงานต้องไปทำ
งั้นก่อนคุณจะไป ก็เอาเอกสารคุณคืนไปด้วยนะคะ เพราะพี่สาวของฉันเนี่ยคงไม่ร่วมธุรกิจกับคนแบบคุณหรอกค่ะ
คุณคือน้องสาวคุณวิกกี้เหรอ
ใช่ เอาเอกสารของคุณคืนไปได้แล้วค่ะ แล้วก็อย่ามาเหยียบที่ร้านฉันอีก
ได้โปรด พิจารณาอีกสักครั้งเถอะนะครับโปรเจกต์เนี่ยมันสำคัญกับผมมากเลย
ไปกันเถอะไอซ์
คุณเดี๋ยวคุณครับคุณ
พี่ผ่านการสัมภาษณ์งานแล้ว อาทิตย์หน้าพี่จะได้ทดลองงานแล้วนะ
จริงเหรอพี่เฟิร์ส
เตยไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่สัญญานะว่าจะดูแลเตยเป็นอย่างดีเลย
สัญญานะพี่เฟิร์สว่าจะดูแลหนูให้ดีที่สุดไม่ทิ้งหนูไปไหนอ่ะ
พี่สัญญา
นี่มันอะไรกันอ่ะพี่เฟิร์ส
ผู้หญิงคนนี้ใครเหรอคะพี่เฟิร์ส
คนนี้ไอซ์น้องสาวเพื่อนพี่เองอะ
อ๋อ งั้นเหรอคะงั้นไว้เราเจอกันใหม่นะคะ
น้องสาวเพื่อนงั้นเหรอ นี่พี่พูดอะไรออกไปอ่ะ พี่หมายความว่าไง แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครฮะ
นี่ไอ้ ผู้หญิงคนนั้นน่ะคือลูกสาวของผู้อำนวยการบริษัท JPC Group ที่พี่จะเข้าไปทำงาน อนาคตของพี่ขึ้นอยู่กับเขาเลยนะ
แล้วมันยังไงฮะ มันถึงขั้นที่พี่ต้องโกหกว่าฉันเป็นน้องสาวเพื่อนพี่เลยงั้นเหรอ แล้วมันหมายความว่าไงอ่ะ นี่พี่ยังเห็นว่าฉันเป็นแฟนพี่อยู่หรือเปล่า
รำคาญ เลิกกันเถอะ
นี่พี่กำลังล้อเล่นอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่ตลกด้วยนะ
พี่ไม่ได้ล้อเล่น
พี่จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ทำไมอยู่ดีๆ พี่ถึงเปลี่ยนไปแบบนี้อ่ะ
เธอลองมองดูเราสองคนสิ พี่เนี่ยจบตั้งปริญญาโทส่วนเธอเนี่ยมันเป็นแค่ลูกจ้างรายวัน เราสองคนมันเหมาะสมกันตรงไหนฮะ
แต่ฉันเป็นคนดูแลพี่นะ โน้ตบุ๊กฉันก็เป็นคนซื้อให้ เสื้อผ้าที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้ฉันก็เป็นคนซื้อ ฉันดูแลพี่มาตลอด แล้วพี่จะมาบอกว่าฉันไม่เหมาะสมกับพี่เนี่ยนะ
ถ้าเธอมีสมองเนี่ยก็ลองคิดหน่อยนะว่าพี่คบกับใครแล้วจะมีอนาคตมากกว่า ระหว่างลูกสาวผู้อำนวยการบริษัทยักษ์ใหญ่ กับผู้หญิงกระจอกอย่างเธออะ
ไหนพี่บอกว่าพี่จะแต่งงานกับฉันหลังพี่เรียนจบไง แล้วพี่ทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันทำงานหนักทุกอย่างก็เพื่อออกมาดูแลพี่ พี่ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงฮะ
โอ๊ย งี่เง่าชะมัดเลย
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สอย่าเพิ่งไป พี่อย่าเลิกกับฉันได้ไหม พี่เฟิร์ส
ไม่เป็นไรนะไอซ์ ผู้ชายไม่ดีแบบนั้นอะ เลิกไปได้ก็ดีแล้ว ถ้าเธอไม่รู้ว่าเธอจะไปพึ่งใครอะ เธอยังเหลือฉันนะ ไม่เป็นไรนะ
คุณนุ่นครับ รายชื่อพนักงานใหม่ที่จะมาเริ่มทดลองงานในวันนี้ วางไว้บนโต๊ะแล้วนะครับ
โอเคจ้ะ ขอบใจมากนะ
โหเฟิร์สโทรศัพท์เครื่องนี้มันรุ่นใหม่ล่าสุดนี่ ราคาแพงมากเลยไม่ใช่หรอ
แพงงั้นเหรอ ไม่รู้อ่ะพอดีว่าแฟนของฉันเนี่ยซื้อมาให้
ขอให้คนอื่นเขาซื้อของให้ แล้วก็เอามาอวดเนี่ยนะ
นี่ เธอก็เป็นพนักงานที่บริษัทนี้เหมือนกันเหรอ
ก็ใช่นะสิ ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะมาอยู่ที่นี่ได้ไงล่ะ
งั้นเรามาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อเถอะ แล้วก็ห้ามเอาเรื่องเก่าๆมาพูดเด็ดขาดเลยนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเนี่ยเป็นแฟนกับลูกสาวผู้อำนวยการที่บริษัทนี้ ถ้าเธอกล้าแฉฉันแล้วก็ ฉันจะให้ว่าที่พ่อตาเนี่ยไล่เธอออก
ฉันมีโปรเจกต์มานำเสนอให้พวกเธอ ใครอยากทำโปรเจกต์นี้บ้าง ถ้าทำสำเร็จทางบริษัทมีเงินโบนัสให้นะ
ผมครับ ผมอยากทำ
ฉันก็อยากทำค่ะ
งั้นเธอสองคนก็แยกไปทำโปรเจกต์ของตัวเอง ถ้าใครทำสำเร็จเนี่ย ก็ได้เงินโบนัสก้อนนี้ไป ตกลงนะ
ได้เลยครับคุณก้อย ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ
ทำไมคุณนุ่นต้องทำโปรเจกต์ของพนักงานด้วยเนี่ยแต่ว่าช่างเหอะ
อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นเข้าใจสักอย่างเลย มันยากอย่างเงี้ย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
และนี่คือแผนงานของผมครับ
โอเคค่ะ งั้นต่อไปตามคุณนุ่นนะคะ
จะมาเสนอแผนงานแต่ไม่เอาเอกสารมาเลยเหรอครับคุณนุ่น แบบนี้เนี่ยไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยนะครับ หรือว่าคุณจะมาแก้ตัวบอกว่าฉันทำมาแล้วแต่จู่ๆมันก็หาย
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกค่ะคุณเฟิร์ส ฉันอะเตรียมเอกสารมาแล้วค่ะ เข้ามาได้
ไอ้เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
ฉันขอนำเสนอแผนงานของฉันเลยนะคะ นี่ค่ะ
แผนงานของเธอนี่ดีมากเลยนะ เอาเป็นว่าฉันเลือกแผนงานของเธอแล้วกัน
ไม่ได้นะครับคุณก้อย ไอเขาไม่ได้เป็นพนักงานที่บริษัทเรา คุณก้อยจะไปเลือกแผนงานของไอได้ไงต้องเลือกของผมสิครับ
เสียใจด้วยนะคะ แต่ไอซ์เนี่ยเขาก็เป็นพนักงานของบริษัทนี้เหมือนกัน เพราะฉันเป็นคนรับเขาเข้ามาเองค่ะ
ฉันไม่เชื่อ เธอเป็นแค่พนักงานธรรมดา จะมีสิทธิ์รับคนเข้ามาทำงานได้ไง ฉันจะโทรฟ้องคุณวิน ให้เขาตรวจสอบ แล้วก็สั่งลงโทษพวกเธอ ที่พวกเธอเนี่ยรวมหัวขโมยงานที่ควรจะเป็นของฉันนะ
เลิกทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ละเฟิร์ส แล้วคนที่นายคุยอยู่ด้วยเนี่ย คือคุณนุ่น ลูกสาวของท่านประธานบริษัท ช่วยให้เกียรติกันด้วย
ลูกสาวท่านประธาน
เธอได้ยินแบบนั้นแล้ว ยังอยากจะได้คนนี้เป็นสามีอยู่อีกเหรอ
นี่เธอพูดกับใครอ่ะ เตย
ฉันไม่คิดเลยนะว่าพี่จะเป็นคนแบบเนี้ย ฉันผิดหวังในตัวพี่จริงๆ เราเลิกกันเถอะ ส่วนแหวนวงเนี้ย พี่ก็เอาคืนไปเถอะ
นี่มันแหวนที่ฉันเคยทำหายไปนี่นะ
เตย ฟังพี่ก่อนสิ พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ทำไมหนูถึงอยากเลิกกับพี่อ่ะ
นี่นายยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ เตยเนี่ยเขารู้เรื่องที่นายเคยทำไว้กับไอซ์หมดละ วีรกรรมชั่วช้าขนาดเนี้ย นี่นายคิดว่าเตยเขายังอยากจะคบกับปลิงแบบนายอยู่อีกเหรอ
โถ่ย
ไม่ใช่แค่นั้นนะ เพราะฉันเนี่ยจะไล่นายออกด้วย เพราะฉันไม่อยากให้บริษัทของฉันเนี่ยมีคนแบบนายอยู่ แต่ นายคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกใช่ไหม แค่โดนไล่ออกอะ พ่อหนุ่มปริญญาโท